ตอนนี้แม่ Namthip ก็ได้พวงมาลัยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อแดงกันนะคะ ลวดลายแกะสลักสวยงามมาก ดูเก่าแก่มากๆเลยนะคะ ขับไปดิ
นี่ไง
เห็น
นู่นนู่นนู่น
เออนี่นี่นี่
เต็มถนนเลย
โอ้ เห็นแต่ตรงนี้ วัดเขาบันไดอิฐนะคะ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปดูในวัดเขาบันไดอิฐกันนะคะ นี่ค่ะ มี มีเจ้าที่มาต้อนรับแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่
นี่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 ฝั่งนี้ เทียบเลย
นะ นะคะ ขึ้นชันนะคะ ทางขึ้นชัน
ข้าวให้นะ
เป็นด้านในวัดนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในวัดนะคะ วัดเขาบันไดอิฐ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้หลวงพ่อแดงกันนะคะ ไปกราบหลวงพ่อแดงขอพรกันนะคะโอ้ด้านในสวยงามมากๆเลยค่ะ ดูดีไหม สวยงามมากเลยโอ้หลวงพ่อแดงท่านก็นั่งอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบท่านกันนะคะ ลงในนี้ก็มีลิงนะคะ เยอะมากเลย ดูเขานอนน่ารักมากเลยอ่ะ นี่มีเจ้าถิ่นด้วยนะคะ นู่นวิ่งกันเต็มเลยค่ะ พระสังกัจจาย โอ้ดู เจ้าถิ่นนะคะ แอบแอบตัวนั้นแอบไม่ยอมให้ถ่ายนะคะ อายกล้องใช่ไหมคะ <laughs> นี่ นี่ก็นอนนะคะ น่ารักมากเลย เจ้าถิ่นนะคะ อันนี้เจ้าถิ่น อันนี้ทางเดินไปถ้ำ
พี่จะขึ้นไปเหรอ ไม่เคยขึ้นไปสักที
ทางเดินเข้าไปในถ้ำนะคะ เข้าไปดูกันนะคะ อันนี้เป็นด้านในถ้ำ โอ้ สวยงามมากๆเลยค่ะ เข้ามาในนี้เย็นมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นพระนอนนะคะ สวยงามมาก ในนี้เย็นมากๆเลยค่ะ อันนั้นก็จะแยกไปอีก ทางหนึ่งนะคะ นี่ก็เข้าเป็น ทาง อันนู้นก็เป็นช่องอุโมงค์ด้านบนเห็นป่าลิบๆเลยนะคะ อันนี้ก็มีทางขึ้นไปด้านบนนะคะ หินย้อยนะคะ สวยงามมากๆ หินงอกหินย้อยมีน้ำหยดลงมานะคะ เนี่ยน้ำอันนี้ก็เป็น Namthip เลยนะคะ ถ้าเกิดเจ็บปวดอะไรเนี่ยเอาไปทาเลยปทุมอธิษฐานนะ เนี่ยอธิษฐานแล้วก็ทา ถูกแมลงสัตว์กัดต่อยหรือว่าปวดเจ็บเนี่ยเอาไปทา จะได้หาย อืม นั่นแหละ เดี๋ยวพี่จะอธิษฐาน เจ้าอาวาส องค์แรกของวัดเขาบันไดอิฐ อืม อันนี้เป็นประทุนเรือที่เขาถวายให้เจ้าอาวาส วัดเขาบันไดอิฐนะคะเนี่ย เจ้าอาวาสองค์แรก เก่าแก่มากเลย สมเด็จพระพุทธเจ้าเสือนะคะ กษัตริย์กรุงศรีอยุธยา ถวายให้กับเจ้าวาดวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ว่าเพื่อนๆชมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปด้านนอกกันนะคะ มีอะไรนอนอยู่ เจ้าถิ่นนะคะ เจ้าถิ่นนอนอยู่ นอนสบายเลย เขานอนสบายเลยอะดูดิ
หลับเปล่า
ถ้าจะหลับปทุม เนาะหลับแน่เลย ทำบุญโลงศพด้วยนะคะ